สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องแหล่งอารยธรรมโลก นักศึกษาทราบหรือไม่ แหล่งอารยธรรมโลกมีอะไรบ้าง ค่ะสำหรับแหล่งอารยธรรมโลกนะคะ ก็ถูกแบ่งออกเป็นของโลกตะวันออกค่ะ แล้วก็โลกตะวันตกนะคะ
แหล่งอารยธรรมของโลก แค่ได้ยินชื่อก็รู้เลยใช่ไหมล่ะครับ ว่าคงเก่าแก่ยาวนานน่าดู อารยธรรมคำนี้ตรงกับคำในภาษาอังกฤษที่ว่า civilization ที่แปลว่า สภาพที่พ้นจากความป่าเถื่อน หรือสภาพของสังคมที่ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งศีลธรรมและกฎหมาย หรือสภาพความเจริญของสังคมที่วัดจากการเมือง กฎหมาย เศรษฐกิจ และธรรมเนียมที่ดี พัฒนาการของมนุษย์ที่มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ตามสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์และสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด ภาษา การสร้างสรรค์งานศิลปะ และวิธีการดำเนินชีวิตต่างๆ ล้วนนำมาสู่การเกิดอารยธรรมทั้งสิ้น ซึ่งการเกิดอารยธรรมแต่ละครั้งต้องใช้เวลานานแสนนาน ซึ่งความเจริญทั้งหลายที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ ก็ล้วนแต่มีจุดเริ่มต้นมาจากอารยธรรมเก่าแก่ของมนุษย์โลกทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งอารยธรรมของโลกแบ่งได้เป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกัน ประกอบด้วย อารยธรรมของโลกตะวันออก และอารยธรรมของโลกตะวันตก วันนี้เราจะมานำเสนออารยธรรมในส่วนแรกก่อนนั่นก็คือ อารยธรรมของโลกตะวันออกครับ อารยธรรมของโลกตะวันออกมี 2 อารยธรรมเก่าแก่ใหญ่ ๆ อยู่ 2 อารยธรรม นั่นคืออารยธรรมจีน และอารยธรรมอินเดีย จุดเริ่มต้นของอารยธรรมจีนเกิดขึ้นในประเทศจีนในปัจจุบัน เป็นอารยธรรมที่มีความเก่าแก่ยาวนานที่สุดอีกหนึ่งอารยธรรมของโลก จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่า อารยธรรมจีนมีมานานแล้วกว่า 5,000 ปี มีรากฐานสำคัญคือการสร้างระบบภาษาเขียน ในช่วงยุคราชวงศ์ฉิน ราวศตวรรษที่ 58 ก่อนคริสตศักราช เพื่อให้เป็นภาษากลางที่สามารถใช้ได้ทั่วประเทศเป็นครั้งแรกของโลก และการพัฒนาแนวคิดของศาสนาขงจื้อ หรือลัทธิขงจื้อ เมื่อประมาณศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตศักราช ซึ่งประวัติศาสตร์ของจีนสมัยนั้น ก็มีทั้งช่วงที่เป็นปึกแผ่นและช่วงที่แตกสลาย เป็นหลายอาณาจักรสลับกันไป เนื่องจากในบางช่วงของอารยธรรมจีน ถูกปกครองโดยชนชาติอื่น เช่น มองโก แมนจู ญี่ปุ่น เป็นต้น สองแหล่งอารยธรรมจีนที่สำคัญที่ถูกค้นพบวัฒนธรรมในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้น คือ 1. ลุ่มแม่น้ำฮวงโห คือวัฒนธรรมหยางเซา หยางเซา Culture อยู่ในมณฑลเหอหนาน ลักษณะเด่นเป็นวัฒนธรรมเครื่องปั้นดินเผาแต้มสี โดยมีทั้งสีแดง สีขาว สีดำ และสีน้ำตาล และยังพบการวาดรูปสัตว์ สิ่งต่างๆ ที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน เช่น การล่าสัตว์ ลุ่มแม่น้ำแยงซี บริเวณมณฑลซันตุง พบวัฒนธรรมหลงซาน หลงซาน Culture ในมณฑลซันตุง มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีเนื้อบางละเอียด สีดำขัดเงา และเป็นภาชนะแบบมีขาสามขาด้วย มาดูเรื่องสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ และมหัศจรรย์ที่สุดในโลกของอารยธรรมจีนกันบ้างครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักเป็นแน่ใช่ไหมล่ะครับ นั่นคือกำแพงเมืองจีน หรือกำแพงหมื่นลี้นั่นเอง ด้านกวี ในอารยธรรมจีนสมัยนั้นที่มีชื่อเสียงก็คือซือหมาเชียน นักบันทึกประวัติศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ วรรณกรรมที่สำคัญที่ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันก็คือ สามก๊ก และความรักในหอแดง เพียงเท่านี้นะครับ อารยธรรมจีนยังได้มีการแผ่ขยายขอบเขตข่ายออกไปอย่างกว้างขวางอีกด้วย ทั้งในเอเชียบ้านเราและยุโรป อันเป็นผลมาจากการติดต่อทางการทูต การค้า การศึกษา ตลอดจนการเผยแพร่ศาสนานั่นเองครับ ในส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อารยธรรมจีนได้รับการยอมรับในขอบเขตที่จำกัด โดยเฉพาะในเรื่องของระบบพันธนาการ ระบบพันธนาการหรือเครื่องปัณณาการ ในความหมายทางประวัติศาสตร์ของไทย คือสิ่งที่พระมหากษัตริย์ หรือผู้ปกครองหรือเจ้าประเทศราช จัดส่งไปถวายแด่พระมหากษัตริย์อีกเมืองหนึ่ง เพื่อแสดงไมตรีต่อกัน ในฝั่งเอเชียใต้ ประเทศที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับจีนอย่างใกล้ชิดคืออินเดีย เนื่องจากพระพุทธศาสนามหายานของอินเดียแพร่หลายเข้ามาในจีน จนกระทั่งกลายเป็นศาสนาที่สำคัญที่ชาวจีนนับถือไปแล้วครับ รวมทั้งศิลปะอินเดียก็ยังมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์งานศิลปะบางอย่างของจีนด้วยเช่นกัน อาทิ ประติมากรรมที่เป็นพระพุทธรูปเป็นต้น ในส่วนของภูมิภาคเอเชียตะวันออกกลาง นอกจากจะเป็นเส้นทางการค้าแล้ว ยังถือเป็นสื่อกลางในการนำอารยธรรมของโลกตะวันตก และอารยธรรมจีน ที่อยู่ในอารยธรรมโลกตะวันออกมาพบกัน และชาวอาหรับนี่เองที่คอยนำอารยธรรมจีนไปเผยแพร่ให้กับยุโรปต่อ ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ การเลี้ยงไหม กระดาษ การพิมพ์ และดินปืนเป็นต้น อารยธรรมที่ 2 ของอารยธรรมโลกตะวันออก คืออารยธรรมอินเดีย อารยธรรมอินเดียเป็นหนึ่งอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ไม่แพ้อารยธรรมจีนเลยก็ว่าได้ครับ อารยธรรมอินเดียหรือหลายๆ คนรู้จักในชื่ออารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่เมืองโมเฮนโจดาโร และเมืองฮาราปา ริมฝั่งแม่น้ำสินธุ ประเทศปากีสถานในปัจจุบัน สันนิษฐานว่าเป็นอารยธรรมของชนพื้นเมืองเดิม ที่เรียกว่าทราวิดหรือพวกดาวิเดียน สมัยนี้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อยู่2แห่งคือซากเมืองในบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุที่เมืองโมเฮนโจดาโร ทางตอนใต้ของประเทศปากีสถาน และเมืองอาราปาในแคว้นปัญจาบ ซึ่งก็คือประเทศปากีสถานในปัจจุบันนั่นเองครับ สมัยที่ 2 คือสมัยประวัติศาสตร์ เริ่มเมื่อมีการประดิษฐ์อักษรขึ้นมาใช้ประมาณ 700 ปี ก่อนคริสตศักราช โดยชนเผ่าอินโดอายัน ซึ่งเป็นชนเผ่าที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณแม่น้ำคงคา ซึ่งสามารถแบ่งสมัยประวัติศาสตร์นี้ออกไปเป็น 3 ยุคเช่นกันคือ 1. ประวัติศาสตร์สมัยโบราณ ยุคนี้จะเริ่มตั้งแต่มีการกำเนิดตัวอักษรบามีลิปี สิ้นสุดสมัยราชวงศ์คุปตะ คริสตศตวรรษที่ 6 เป็นยุคที่ศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และพุทธศาสนาได้กำเนิดขึ้นแล้วครับ ประวัติศาสตร์สมัยกลาง ยุคนี้เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์คุปตะสิ้นสุดลง จนมาถึงราชวงศ์โมกุล ประมาณคริสตศตวรรษที่ 6 ที่กษัตริย์มุสลิมสถาปนาราชวงศ์โมกุล และเข้าปกครองอินเดีย และ 3. ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ คือยุคที่เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์โมกุล จนมาถึงการได้รับเอกราชจากอังกฤษในปีคริสต์ศักราช 1947 นั่นเองครับ สำหรับปรัชญาในอารยธรรมอินเดีย ปรัชญาทุกสำนักและทุกระบบที่เกิดขึ้นในอินเดีย หรือที่คิดสร้างสรรค์ขึ้นไว้โดยศาสดา หรือนักคิดที่เคยมีชีวิตอยู่ หรือกำลังมีชีวิตอยู่ในอินเดีย สมัยนั้นก็เริ่มมีแล้วนะครับ คือคัมภีร์พระเวท อันเป็นแม่แบบของปรัชญาเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วรรณกรรมที่สำคัญได้แก่ พระเวทอุปนิษัทมหากาพย์ มหาภารตมหากาพย์ รามายณะและปุราณะเป็นต้น ส่วนกวีที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นคือกาลิทาสจากผลงานเรื่องสกุลตลา ชัยเทพกวีราชจากผลงานเรื่องคีตะโควิน และรพินทรนาถถากูล กวีสมัยใหม่จากวรรณกรรมเรื่องคีตาญชลีอารยธรรมอินเดียก็มีการเผยแพร่ออกสู่ภูมิภาคต่างๆทั่วทวีปเอเชียเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางการค้า ศาสนา การเมือง การทหาร หลายๆ ครั้งถูกนำไปผสมผสานกับอารยธรรมของแต่ละประเทศ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมสังคมนั้นๆด้วยนะ อารยธรรมโลกตะวันตกเป็นอารยธรรมที่เกิดขึ้นในแถบดินแดนตะวันตกของทวีปเอเชียครับ โดยอารยธรรมของโลกตะวันตกจะมีอารยธรรมที่น่าสนใจและยาวนานอยู่ 4 อารยธรรมครับ นั่นก็คืออารยธรรมเมโสโปเตเมีย อารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมกรีก และอารยธรรมโรมันเลยครับอารยธรรมเมโสโปเตเมียเกิดขึ้นประมาณราวๆ 3,500 ปีก่อนคริสตศักราชครับ บริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติส ซึ่งไหลไปบรรจบกัน และไหลลงสู่ทะเลในอ่าวเปอร์เซียเรียกว่าบาบิโลเนียครับ บาบิโลนอารยธรรมต่อมาก็คืออารยธรรมอียิปต์ครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไอยคุปต์เริ่มขึ้นประมาณ 3,150 ปีก่อนคริสตศักราช โดยการรวมอำนาจทางการเมืองของอียิปต์ทั้งตอนเหนือและตอนใต้ ภายใต้ฟาโรห์พระองค์แรกของอียิปต์นั่นก็คือรา ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา มีพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงปากแม่น้ำไนล์ครับ ปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของประเทศอียิปต์นั่นเอง ชาวอียิปต์เป็นหนึ่งในกลุ่มชนโบราณแรก ๆ ที่ประสบความสำเร็จในการสร้างและพัฒนาอารยธรรมของตนเองครับ ต่อมาคืออารยธรรมกรีกครับ กรีกมาจากคำที่ชาวโรมันในสมัยนั้นใช้เป็นครั้งแรกครับ ซึ่งจะใช้เรียกอารยธรรมเก่าโบราณตอนใต้ของแหลมอิตาลี ที่เจริญขึ้นบนกรีกในยุโรป และบริเวณชายฝั่งตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ด้านเอเชียไมเนอร์ ซึ่งในโบราณเรียกว่าไอโอเนียครับ อารยธรรมที่เจริญขึ้นในนครรัฐกรีก มีศูนย์กลางสำคัญอยู่ที่นครรัฐเอเธน และนครรัฐสปาร์ตาครับ และอารยธรรมที่สำคัญอีกอย่างของอารยธรรมโลกตะวันตกก็คือ อารยธรรมโรมันครับ เป็นอารยธรรมที่สืบเนื่องมาจากอารยธรรมกรีก โดยชาวอิทรัสกัน ซึ่งมีถิ่นเดิมอยู่ในเอเชียไมเนอร์ ได้อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในแหลมอิตาลีนำเอาความเชื่อและศิลปะวัฒนธรรมของกรีกเข้ามาด้วยครับ บรรพบุรุษของชาวโรมันก็คือชาวละติน ที่มีถิ่นฐานเดิมอยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำไทเบอร์ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของโรมันได้เปรียบกว่ากรีก เพราะมีที่ราบอันกว้างใหญ่ และอุดมสมบูรณ์ เพาะปลูกได้เต็มที่ หุบเขาใกล้เคียงมีป่าไม้ และเหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์